สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องชาว ok2home ทุกคนเลยนะครับเมื่อนี้ผมมารีวิวสินค้าตัวนี้เป็นลำโพงนะครับ Woofer Music DJ MM9100B เป็นอีกตัวที่น่าสนใจ มันน่าสนใจจังใดเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบนี้นี่นะครับ ให้ทุกคนเบิ่งโตกล้องกันก่อนนี่ผมเห็นผมก็ยังปฏิโทมันเนี่ยมันสีงามปานนี้นะครับเบิ่งแค่ลักษณะตัวสินค้ามันก็ใส่ได้ ถือว่าโอเคเลยนี่มีรายละเอียดบอกพอว่ามันสามารถเปิดบลูทูธได้เปิด FM ได้นะครับใส่ USB เปิด SD card ป้าใส่ได้ทั้งหลายอันเอาเบิ่งนะครับข้างๆนี่ก็สิมีอีกนะครับเป็นข้อมูลนะครับผมข้อมูลต่างๆนี่สิเป็นในส่วนของค่าของเสียงนะครับน้ำหนักก็สิมีบอกมองนี่ถือว่ามันหนักอยู่นะครับหนักว่าใส่ได้เลยสำหรับตัวนี้บ่ธรรมดาได้เนี่ยสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งในตัวสินค้ากันเลยดีกว่านะครับเบิ่งโตกล้องนี่หน้าตามนคือกันนะครับสองฝั่งนี่ลักษณะมันคือกันเลย ไปเบิ่งตัวสินค้าเลยมันสิใหญ่บิ๊กบึ้มสลึมตึมโปะคือจังเฮาเห็นตอนนี้บ่นะครับเข้าไปเบิ่งเลยครับเชิญชม <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับ Music DJ MM9100B นี่นะครับคือลักษณะหน้าตาของมัน หน้าตาของมันก็สิเป็นแบบนี้ก็ถือว่าใส่ได้เลยนะครับนี่แบ่งดอกลำโพงออกชัดเจนเลยเห็นกันชัดเจนว่ามันสิเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเขามาเบิ่งของกันว่าเขามีหยังมาให้แน่ในตัวกล่องนี่นะครับคือลักษณะของของเขาก็คือมีแจ็ค RCA แล้วก็แจ็คเสียบฟังแล้วก็มี นี่เป็นรีโมทนะครับรีโมท FM สามารถกดปรับเจ้าลำโพงตัวนี้ได้ตามใจชอบได้แล้วก็มีคู่มือการใส่งานบ่น่าสิมีปัญหาอย่างเพราะทุกคนน่าสิใส่งานเป็นอยู่แล้วนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้ เปิดเสียงซื่อๆบ่ได้ยากขนาดนั้นนะครับลองไปเปิดกันนะครับ ในส่วนของ ตัวสินค้าวันนี้ครับเรามาเบิ่งกันว่ามันลักษณะเป็นจังไดเบิ่งในตัวของตัวน้อยนี่ก่อนมันสิคือกันนะครับตัวนี้สิคือกันกับฝั่งนี้เลยนะครับนี่คือหน้าตาของมันลักษณะด้านหลังนี่ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือดีไซน์การออกแบบของเขา มีหัวออกมาตัวนี้อย่าไปดึงมันแห้งนะครับมันขาดหรือว่าเอาไปซ่อมมันสิยุ่งยากเจ้าของอีกนะครับอย่าไปดึงมันแห้งมันบ่ดีนะครับเด้อ ในส่วนของตัวนี้นะครับปันนี้ ในส่วนของตัวนี้ลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ครับในส่วนของด้านหลังเบิ่งด้านหลังกันก่อนค่อยเบิ่งด้านหน้าเนาะครับเนาะเบิ่งด้านหลังเนี่ยมันสิมีปุ่มเปิดนี่เปิดปิดได้นะครับกดเปิดปิดได้มีเสา FM ไม่พร้อมนี่สามารถเลื่อนออกได้ไผสิฟัง FM หามันมีหมอลำบ้านเฮาอยากฟังวิทยุนี่แล้วครับเฮาก็ ตัดตัวนี้ออกแล้วก็เปิดเลยโปรดเป็นโหมด FM เข้าก็เปิดได้ในส่วนด้านล่างนี่ก็จะมี speaker นะครับเป็นหูที่เอาไว้สายตัวนี้เสียบนี่เป็นกลางแหลมตัวนี้เอามาเสียบตัวนี้มันก็สิได้นะครับเสียบข้อมูลใส่ตัวนี้มันก็สิคับกลางแหลมออกมาเพราะว่าตัวนี้เป็นเบสนะครับเป็นซับวูฟเฟอร์ขับเสียงเบสอย่างเดียว นะเทิงๆนี่มันก็สิเป็น audio input ก็คือเอาไว้เสียบแจ็คแล้วก็ขับตัวนี้ออกมาเป็น เอาไปเสียบใส่โทรศัพท์โน้ตบุ๊กอย่างสั้นนะครับเวลาเขาสิใส่เนาะครับเนาะในส่วนของด้านหน้านะครับมาเบิ่งในด้านหน้ากันต่อเลย ในส่วนของด้านหน้านี่แหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นนี่คือลักษณะแต่ละปุ่มของเขาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังลักษณะของมันสิเป็นคล้ายๆตัวMM9100A นะครับมันสิลักษณะคล้ายๆกันเลยแค่ดีไซน์การออกแบบนี่มันไปคนละหม่องแค่นั้นเอง นี่ก็สิมีตัวนี้เป็นกระจกนะครับเป็นกระจกนี่ กระจกแข็งมองนี่แล้วนะปัดตัวนี้ก็สิมีรายละเอียดบอกกดปรับโหมดต่างๆ กด EQ กด volume กดสแกนนะครับใส่ USB ได้ใส่ SD card ได้เปิด FM ได้เปิด Bluetooth ได้ปาดรายละเอียดอหย่างมันสิครบขนาดนั้นนะครับรายละเอียดโคตรจะครบขั้นเลยมันครบสุดๆไปเลยสำหรับไผสิได้ไปนี่มันเป็นอหย่างที่แบบว่าโอ้โห เนี่ยสามารถกดเพิ่มได้นะครับ เพิ่มเสียงได้เพิ่มลดเสียงได้เต็มที่เลยสำหรับตัวนี้ volume ในการอธิบายนะครับ นี่คือเสียงแหลมนะครับเด้อเวลาเพิ่มเขาอยากฟังเสียงพิณไล่แจมๆนี่กีตาร์เวลาดีลงแรงมวนๆนี่เราต้องเพิ่มโตเสียงแหลมนี่ขึ้นมันจะสิได้ยินชัดๆนะครับ ในส่วนของเสียงเบสนี่เพิ่มขึ้นแล้วก็สิได้ยินเสียงเบสตึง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 หนึ่งตึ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 งหนึ่งอ่ะมันก็สิฟังชัดเป็นบ่ครับสำหรับเสียงเบสเขาก็เพิ่มขึ้นไปอยากฟังเท่าไหร่นี่คือ Echo ครับก็สิเป็นโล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 สวัสดีครับผมนี่คือ Echo นะครับในส่วนของไมค์ตัวนี้ไมค์ volume ก็คือในการเสียบ input ตัวนี้มันสิใส่ไมค์ได้2อันตัวนี้บ่แยก volume กันนะครับก็คือเพิ่มตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสามารถเพิ่มความแห้งของ volume ซ้ำกันเลยทั้ง2ตัว2ช่องนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรูปซับวูฟเฟอร์ออกมาหูบางใหญ่หนึ่งอย่าให้หนูมันเข้าไปไปกัดสายด้านในพังนะครับมันสิห่างนะครับหูอย่าให้มันเข้าไป นี่นะครับคือลักษณะดีไซน์และวัสดุ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นไม้แล้วก็บวกกับกระจกตัวนี้เป็นพลาสติกหม่องนี้นะครับให้ความอะคูสติกอย่างแน่นอน เหลือเสือเลยสำหรับตัวนี้นะครับหูฟังตัวนี้เอ้ยลำโพงตัวนี้บ่แม่นหูฟังนะครับลำโพงบ่แม่นหูฟังเนี่ยว่าไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนะบ่แม่นแนวแล้ว นี่แหละครับเป็นความอะคูสติกของเขาออกแบบมา Music DJ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงเลยนะครับสำหรับตัว Music DJ นะครับ MM9100B เดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามันสิยาวขนาดใดกระหึ่มขนาดใดคือจังหมอลำแถวบ้านเราบอมาฟังกันเลยครับ เอา volume ก่อนนะครับ นี่แหละครับกับปรับเสียงแหลมขึ้นนะครับ มันสิฟังชัดเห็นบ่ แล้วก็ปรับเสียงเบสกันครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยครับเด้อขอต้อนรับเข้าสู่บุญบั้งไฟบ้านดอนปากยางครับผม <laughs> ซาวเสียงของลำโพงตัวนี้ก็สิออกมาประมาณนี้นะครับอย่างที่ทุกคนได้ฟังกันแรงครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 40 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับได้ยินกันชัดเจนเลยนี่คือซาวที่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 6.9 กิโลกรัมว่าธรรมดา 6.9 กิโลกรัมนี่มันเป็นน้ำหนักที่แบบว่าแบกนี่ก็ถือว่ากระสอบเขาเกือบกระสอบหนึ่ง <laughs> ถือว่าหนักพอสมควรเลยสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งกัน Facebook ทุกอย่าง Instagram อยากสิเป็นเซเลบเขาไปติดตามผมกันได้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้เข้ามาติดตามกันแสดงว่าสินค้ามันมีอย่างแน่นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งเบิดช่องทางการชำระเงินมีหลายช่องทางมากๆเลยเอาที่ทุกคนสะดวกสบายใจอยากใส่ช่องทางใดก็ใส่กันให้เต็มที่เลยนะครับมีหลายช่องทางให้เลือกสำหรับนะครับ500 บาทขึ้นไปเวลาสั่งสินค้านี่จัดส่งฟรีนะครับฮอดหน้าบ้านด่วนๆเลย EMS นะครับผม500 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีบ่มีค่าบริการใดๆเพิ่มขึ้นมาแม้แต่นิดเดียว ไปสั่งกันหลายๆลิงก์สินค้าอยู่หม่องนี้ Subscribe หม่องนี้ผมนำติดตามกันหลายๆขอบคุณที่รับชมครับ <laughs>